เรื่องจริง Night Life ช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life นะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องรถแล้ว ตอนนี้พี่โต้งมีที่มีอยู่ในสวนรถเนี่ย พี่ทราบไหมครับว่ามีกี่คัน
นับเนี่ยผมผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ ก็อยู่ในเจ็ดสิบขึ้นไปอ่ะ ฮะผมซื้อรถ เรียกเอางี้ดีกว่าใน Family คนเราเนี่ยจะซื้อรถเนี่ย คันแรกเนี่ยก็คือรถ Family คันที่สองรถส่วนตัวไปทำงาน
ครับ
คันที่สามก็คือรถขับเล่นในวันหยุด นี่คือสามคัน พอแล้ว ผมกำลังซื้อรถคันที่สี่คันที่ห้า <laughs> ที่คุณเดินไปโอ้โหคันนี้มันลุยแหลกเลยแต่นั่งคิดว่าซื้อมาแล้วจะไปใช้ไหนอะ
อืม
สิ่งพวกนี้ผมก็รวมพวกนี้เข้ามาในที่เดียวกัน
ครับ
ผมผมเป็นคนทำหนังเนี่ย ผมรู้ว่าผมเอาสิ่งที่คุณอยากเห็น มาอยู่ในที่เดียวกัน
อีกอย่างแล้วกันพี่เรื่องรถ ทำไมทุกคันต้องเป็นทะเบียนสี่
ผมมองดูว่าคนไทยชอบอะไร มากกว่า เขาดูรถเขาก็ โอเค แต่เอ๊ะถ้าเผื่อผม ประมูลเลขสี่เนี่ยผมว่าคนเขาก็สนใจ
อืม
นะฮะผมก็เลยไล่ประมูลไปตอนนั้น คนเขามาดูเขาอยากดูอะไรที่แปลกๆนี่มันมาจากหนังอย่างนั้นเนี่ยหนังแปลกๆคนก็สนใจ
อืม
ผมก็เลยเอาพวกนี้มาเนี่ยก็คือผมเอามาเพราะเป็นสิ่งที่แปลก ที่เมื่อคนเขาเห็นเนี่ยมันเพิ่มความแปลกให้กับรถผม
อืม
แค่นั้นเอง
พี่โต้ง รถที่จอดโชว์ทั้งหมดเนี่ย บวกทะเบียนด้วย ขอเป็นตัวเลขคร่าวๆได้ไหมพี่
ไม่รู้
จริงเหรอ
ไม่รู้จริงๆ
คือซื้อจนลืม
ไม่ใช่ฮะคือเราไม่อยากนึกอ่ะค่อยมันอีกนิดหนึ่งทุกวัน
สวนรถนี่คือ คนที่มาสวนนงนุชสามารถเข้ามาดูมาถ่ายรูปได้
ได้ครับ
ทุกคัน
ครับ
อ่ะ มีโอกาสนะครับ ถ้ารักรถเหมือนกัน มีโอกาสแวะไปที่สวนนงนุช บางคนอาจจะชอบดอกไม้ต้นไม้ แต่ผมมั่นใจว่าคุณกับผมเหมือนกันคืออยากไปดูคอลเลกชันของพี่โต้งนั่นเอง ต้องบอกนะครับว่าผมทำพิธีกรมา ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นหนึ่งคนที่อยากจะมีโอกาสได้คุยด้วยแบบลึกๆแบบนี้มากๆเลย ก่อนไปกันค่ำคืนนี้ครับพี่โต้ง สมมุติว่าพี่โต้งกำลังมีความรักอยู่ หัวใจกำลังพองโตเลยเนี่ย ถ้าเปรียบตัวเองเป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้พันธุ์อะไรครับ
ก็ต้องให้เป็นต้นไม้ที่ แสดงความเป็นผู้ชายของเรา แสดงความแกร่งของเรา แสดงความแปลกของเรา
อืม
นะผมก็คงจะต้องเลือกตระกูลปาล์ม
อื
ปาล์มเนี่ยเป็นไม้ที่มีเสน่ห์และสวยมากๆ
ม
มีหลายอย่างเลย อย่างที่เราเคยออกข่าวเมื่อเร็วๆเนี้ย ปาล์มพัดใบพัดที่สวยที่สุดในโลกเนี่ยก็คือปาล์มหมี ฟลอเรนซ์ซึ่งมาจากคิวบา
ครับ
นะฮะและตอนนี้ที่ ทั้งโลกเนี่ยเขาไม่เข้าใจ และผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เข้าใจ คือมีปาล์มอยู่ต้นหนึ่งที่ทุกสวนพฤกษศาสตร์ในโลกควรจะต้องมี ก็คือปาล์มมะพร้าวทะเล จะสังเกตเลย สวนใหญ่ๆในโลกนี้ที่มีมะพร้าวทะเลเนี่ยมีไม่กี่แห่งนะ
อืม
ทำไมเขาไม่ขนขวายที่จะต้องมีต้นนี้ล่ะ อย่างนั้นถ้าเผื่อผมจะเป็นต้นอะไร ผมก็ควรจะเป็นไม่มะพร้าวทะเลเนี่ยคือใบพัด
ครับ
แสดงความแกร่ง
อ่ะ น่าจะตอบหลายคำถามนะครับในค่ำคืนนี้พี่โต้งครับ ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเราดีใจมากที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวคืนนี้ขออนุญาตปิดท้ายรายการนะครับ ด้วยเรื่องราวของจิตอาสาที่ทำสิ่งดีๆให้สังคมให้ทุกคนดูและสัมผัสถึงความอบอุ่นและทำให้คุณยิ้มได้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคืนวันเสาร์หน้า สวัสดีครับ กว่า สิบ ปีแล้วที่สถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ หรือ จี ที โอ Academy ได้พัฒนาคุณภาพชีวิต ผลิตจิตอาสาเพื่อตอบแทนสังคม และช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ที่เปรียบเสมือนทหารกล้าที่สู้ในสนามรบ เพื่อให้พวกเราทุกคนปลอดภัย จึงเกิดโครงการร้อยล้านดวงใจ ต้านภัยวิกฤตอากาศ เพื่อให้เหล่านักรบเสื้อขาวได้มีอาวุธไว้ป้องกันตัว และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจสูงสุดของสถาบันก็คือ การมีโอกาสได้มอบเครื่องผลิตไอออนลบ ให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาล และองค์กรที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าต่อไป
คือเกิดจากการที่เราลงพื้นที่นะคะแล้วก็เราได้พบว่า ในสภาวะโควิดตอนนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่หน้าด่านนะคะเขาต้องเผชิญกับเชื้อโรคเนี่ยมากกว่าทุกคนนะคะแล้วเขาเองเนี่ยเขาหนึ่งก็คือเขาใกล้ชิดกับผู้ป่วยแล้วบางทีเนี่ยเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนนั้นเนี่ยติดโควิดมาหรือเปล่าอะค่ะ แล้วการที่แน่นอนที่สุดการปกป้องที่มีอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือภูมิในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆหรือยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการที่ป้องกันในขณะที่ว่าเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเพราะถ้าบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งคนสามารถที่จะไปช่วยผู้ป่วยได้มากมายเราก็จึงอยากที่จะส่งมอบเทคโนโลยีตัวนี้นะคะหรือเครื่องมือตัวนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไว้ป้องกันตัวเอง
เมื่อคุณหมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ปลอดภัย พวกเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือและรักษาคนไข้ได้อีกหลายๆชีวิต และยังเป็นการคืนอ้อมกอดให้เขาได้กลับไปหาคนรักที่รออยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัย